ครับ สวัสดีครับ TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ เป็น BMW R หนึ่งสองห้าศูนย์ HP นะครับ เป็นตัว GS นะครับ ไม่ใช่ GSA นะครับ ครับผม คันนี้เป็นตัว low นะครับ สภาพโดยรวมไม่เคยล้ม ไม่เคยชนนะครับ สีเดิมทั้งคัน มีปี๊บสองใบนะครับของ บี เอ็ม นะครับ ครับผม พร้อม rack ท้ายนะครับ เลขไมล์คันนี้หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ ดูสภาพรถโดยรวมเลย มี crash bar Touratech แท้นะครับ ครับผม การ์ดไฟหน้าเป็น Touratech เหมือนเช่นกันครับ แล้วก็การ์ดไฟเลี้ยวนะครับ ครับผม อ่ะ มาดูเลขไมล์ครับ คันนี้มีตัวต่อแฮนด์มาด้วยนะครับ จะได้ขับสบายกันขึ้น อ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์กันดูครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เจ้าของมือเดียวออกห้าง เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ อ่ะลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ ครับ คันนี้ทางร้าน TD Probike เสนอขายในราคานะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ สนใจสอบถามได้รายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า สาม หก TD Probike นะครับ นอกจากเราขายนะครับ เรายังรับซื้อ bigbike ทั่วประเทศนะครับ ให้ราคาที่คุณพอใจนะครับ บี เอ็ม ไทอัมเช็คกันเข้ามาครับ ผมสู้สุดป้ายแน่นอนครับ ขอบคุณครับ